สกอร์เอ็กซ์เพรส
7สีนะคะที่อัสสัมชัญธนบุรีค่ะการแข่งขันในสาย B คู่แรกสุรศักดิ์มนตรีที่ทีมอันดับ 3 ของตารางเจอสวนกุหลาบวิทยาลัยทีมอันดับ 2 นะคะ
ครับ
ครึ่งแรกเนี่ยก็เปิดเกมแรกกันอย่างสนุกเลยค่ะก่อนที่ทางด้านของสวนกุหลาบจะได้ประตูออกนำไปก่อน
คือสุรศักดิ์นั้นบุกแล้วมีโอกาสได้ประตูนะแต่
ใช่เนี่ยแล้วก็โอ้ที่บอกว่าโดนเลยอยู่ตรงหน้าเลยนะคะ
ทำไม่ได้
ประตูนั้นพลาดค่ะนาทีที่ 17 นะคะชัชวาลผูกดวงก็ยิงให้สวนกุหลาบนั้นนำไปก่อน
พลาดครั้งเดียว
1-0
จริงๆสวนกุหลาบก็พลาดเยอะนะครับแต่ว่าสุรศักดิ์ฉวยโอกาสไม่ได้ทำให้อาจารย์สกลนี่เกาศีรษะเลยฮะ
ใช่ เกาศีรษะเลยนะ มาดูกันในครึ่งหลังนะคะสวนกุหลาบก็ยังทำได้ดีกว่าค่ะแล้วก็ขึ้นนำเป็น 2-0 นะคะจากธนารัตน์คอนสะน้อย ดูเดี๋ยวดูโอ้โหนี่จะ นี่ถ้าดีใจหรือเหนื่อยคะ
เหนื่อยครับเพราะอากาศร้อนมากวันนี้
ก็คือเหนื่อยใช่ไหม
พี่ๆเนี่ยต้องชมเลยสปิริตของพี่ๆศิษย์เก่าสวนกุหลาบเนี่ย
นี่ ใช่
มากันตลอด
แล้วก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะคะนาทีที่ 52 สวนกุหลาบก็ไม่ได้ประตูปิดท้ายนะคะเดี๋ยวดูจังหวะนี้กันไปก่อน นี่เป็นประตูปิดท้าย 3-0 นะคะเข้ารอบรองชนะเลิศได้แน่นอนแล้วสำหรับสวนกุหลาบวิทยาลัย Man of the Match ของเกมนี้ค่ะก็เป็นอนิรุทธนายนานะคะผู้รักษาประตูสวนกุหลาบนั่นเอง
เห็นไหม เป็นผู้รักษาประตูนะชนะ 3-0 นะจริงๆ
ใช่
ผู้รักษาประตูเซฟเยอะ
ก็ถ้าพูดถึงความพอใจในการแข่งขันก็ถือว่าเราต่ำกว่าเป้าหมายที่เราเคยตั้งไว้ว่าเมื่อปีที่แล้วเราทำได้ไว้10แต้ม ปีนี้เราทำได้8แต้มแต่ก็ต้องยินดีกับทีมที่เข้ารอบไป นะประสบการณ์อันนี้ที่เราได้รับเพิ่มมาอีกตรงนี้อาจจะเป็นข้อที่เราต้องไปแก้ไขและปรับปรุง ในปีต่อๆไปคาดว่าปีหน้านะครับ ขอให้แฟน ฟุตบอล เจ็ดสีทีวีทุกคนเน้นติดตามดูนะไม่ได้แก้ตัวนะแต่จะแก้ไขแล้วก็จะมาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นในปีต่อไปครับขอบคุณมากครับ
คือวันนี้เราทำได้3แต้มเนี่ยผมการันตีได้เลยว่าผมเข้ารอบรองแล้วแน่นอน ขอเชิญพี่น้องชาวชมพูฟ้าทั้งหมดเจอกันที่สนามเทพรายการ7สี เพื่อไปเชียร์กับเราเพื่อไปร่วมเชียร์น้องปัจจุบันที่สนามเทพได้เลยครับ ผมอยากเจอสาระครับ
นะคะ
นักข่าวของเรานี่ก็เรียกว่ามี
มีเขาเรียก
นิดนึง จี้ว่ายังไงก็จริงๆเมื่อวานนี้ลุ้นเข้ารอบกันทั้ง4ทีมนะครับ
จี้ ค่ะ
ก็มาดูคู่ที่2ซึ่งก็สำคัญครับอัสสัมชัญธนบุรีก่อนลงสนามนั้นเป็นจ่าฝูงอยู่11คะแนนนะครับกีฬาขอนแก่นแม้ว่าจะเป็นบ๊วยเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นใน7คะแนนนั้นถ้าหากว่าชนะได้นะครับแต่ก็ปรากฏว่าครึ่งแรกก็เป็นเจ้าถิ่นอัสสัมชัญธนบุรีทำได้ดีกว่าเล่นไปได้2นาทีก็ได้ประตูขึ้นนำจากก้องภพลวดส่งนะครับนี่อาจจะมีภาพช้าให้ชมว่าก้องภพนั้นยิงยังไงครับตัวเก่งของทีมครับเบอร์7ไม่มีภาพช้านะขออภัยด้วยนะครับหลังจากนั้นอัสสัมชัญธนบุรีก็มาได้อีก2ประตูรวดครับจากวุฒิชัยแล้วก็ทิวานะครับนำห่างเป็น 3-0 และก่อนที่โรงเรียนกีฬาขอนแก่นจะไล่มา 3-1 นะครับจากจุดโทษของอภิชาติจันตีชานะครับ มีพาดาดร.ชำนาญเหล่ารักผลนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี นะครับ
นี่เป็นจุดและนี่อันนี้ใช่ไหมที่เป็นจุดโทษนะคะ ลองดูซิ นี่เรียบร้อยเข้าไป โอ้โหดูกองเชียร์
เขามี
อุปกรณ์พร้อมนะ
โอนนักเรียนมีระดับประถมนี้ก็มาเต้นกังนำด้วยนะเป็นเทควันโดผสมเขาซ้อมมานานมากเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
<laughs> แล้วหลังจากนั้นก็ ไล่มาเป็น2-3อนุรักษ์แฝงมณีใช่ไหมคะกีฬาจังหวัดขอนแก่น
ก็ส่วนใหญ่เกมก็จะเป็นของอัสสัมชัญธนบุรีครับตามรายงานข่าวแล้วก็ยิงหนีเป็น 4-2 ครับจากธีรยุทธ์ศรีเจริญนะฮะก่อนที่นาทีสุดท้ายเนี่ยขอนแก่นก็ไล่ตีตื้นมา 4-3 ครับจากอนุรักษ์แฝงมณีซึ่งเป็นตัวสำรองนะครับ ก็ จบเกมก็อัสสัมชัญธนบุรีชนะไป 4-3 นะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนัดสุดท้ายเนี่ยก็ต้องเจอสวนกุหลาบวิทยาลัยต้องลุ้นนะว่าใครจะเป็นที่ 1 ที่ 2
ค่ะ
เพราะก็มีผลเหมือนกันนะจะไปเจอกับสาย
ใช่แล้ว
A นะครับ
และ Man of the Match ก็ได้แก่ก้องภพลวดทรงนะคะจากอัสสัมชัญธนบุรี
มาสเตอร์ทอนสรภูมิก็จะให้สัมภาษณ์ครับผู้ฝึกสอนของอัสสัมชัญธน
ก็สำหรับปีนี้ก็ถือว่าพอใจนะครับ เหมือนที่เกมวันนี้ก็เราเสียง่ายเกินไป แต่ถ้าเราไม่เสียง่ายเผลอผลการแข่งขัน อาจจะไม่ออกมาแบบนี้ อาจจะสนุกมากกว่านี้แล้วก็ปีหน้าคิดว่าเจ็ดสีก็อยากเข้า10ทีมสุดท้ายอีกครับ
ก็พอใจนะครับ3แต้มการันตีในการเข้ารอบ อยากเจออัสสัม ก็อัสสัมชัญปีนี้ก็อยากจะได้แชมป์นะครับ ก็ตามเชียร์ตาม ช่วยลุ้นนะครับ ให้เราได้แชมป์ในปีนี้
ค่ะเอาล่ะ
ตอน <laughs> เป็นไง
เอาใจช่วยแล้วกัน
เอาใจช่วย
<laughs> นะ
ตอนกวินทำสัจจนาเล่นยังไม่ได้แชมป์เลย
ใช่แล้วก็นัดต่อไปนะคะเดี๋ยวดูตารางคะแนนก่อน
ก็ดังนี้ครับก็ชิงที่ 1 ที่ 2 ระหว่างอัสสัมชัญธนบุรีกับสวนกุหลาบวิทยาลัยเพราะนัดสุดท้ายเขาเจอกัน
ใช่ ค่ะ เอาละแล้วก็นัดต่อไปวันพฤหัสบดีที่ 10 นะคะ
พรุ่งนี้
ที่โรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคมพรุ่งนี้นั่นแหละคู่แรกอัสสัมชัญศรีราชาเจออัสสัมชัญนะคะ
ครับ
13:15 น.ดาร์บี้แมตช์อัสสัมชัญนะนี่แล้วก็โพธินิมิตวิทยาคมเจอกีฬากรุงเทพมหานคร 14:45 น.นะคะ
ก็จะได้ทราบทีมที่เข้ารอบอีกอย่างแน่นอนนะครับวันพ้รุ่งนี้
ใช่แล ว